ชายาริมทาง บทที่หนึ่งร้อยสี่ หมอตำแยบอกว่าพระชายาเพิ่งเริ่มปวดท้องคลอด ซ้ำยังเป็นท้องแรก อาจจะต้องรอไปอีก หกถึงเจ็ด ชั่วยาม ถึงจะคลอดพะยะค่ะ หกถึงเจ็ด ชั่วยาม หยินเยี่ยถามกลับด้วยความตกใจ หกถึงเจ็ด ชั่วยาม ตอนนั้นก็คงจะดึกแล้ว กว่าจะคลอดต้องรอนานถึงขนาดนี้เชียวหรือ ท่านอ๋องพะยะค่ะ มีคนจากในวังส่งของมาให้พะยะค่ะ ตงซูที่เมื่อครู่ออกไปส่งตู้ฮูหยิน กลับมาพร้อมกับขันทีจากในวังอีกคน จูกงกง พ่อบ้าน เอาเก้าอี้มา ไม่ต้องพะยะค่ะผิงอ๋อง ฝ่าบาทมีรับสั่งให้นำโสมมาให้พะยะค่ะ ขันทีสูงวัยยื่นกล่องไม้ล้ำค่าให้อีกฝ่าย เมื่อเปิดออกก็เห็นโสมต้นอวบอ้วนต้นหนึ่ง ขอบคุณจูกงกง ขอพระทัยฝ่าบาท หยินเยี่ยพยักหน้าอย่างอยู่ไม่สุข พ่อบ้านรีบนำไปตุ๋นน้ำแกง แล้วนำมาให้ฮวาเฉินกินเสีย พะยะค่ะ กระหม่อมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านรับกล่องไม้ด้วยมืออันสั่นเทา ก่อนจะรีบวิ่งไปทางห้องครัว ผิงอ๋อง ฝ่าบาทมีคำพูดฝากมาด้วยพะยะค่ะ ฝ่าบาทว่าอย่างไรหรือ ฝ่าบาทกล่าวว่า หลังคลอด ให้พักฟื้นสักวันสองวัน แล้วค่อยเดินทางก็ยังทันพะยะค่ะ คำพูดของจูกงกงทำเอาท่านอ๋องหนุ่มถึงกับนิ่งงันไปพักใหญ่ ผิงอ๋องพะยะค่ะ ขันทีอาวุโสโบกมือไปตรงหน้าของท่านอ๋องหนุ่ม อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าไม่ต้องเดินทาง ข้าขอวันหยุดสักนานๆหน่อยได้หรือไม่ เรื่องที่เขาเตรียมรถม้าเอาไว้หนีก็ยังจะรู้ทันเสียอีก กระหม่อมจะนำความกลับไปกราบทูลฝ่าบาทให้ทรงทราบพะยะค่ะ ขันทีอาวุโสผงกศีรษะรับทราบ แล้วก็ขอตัวลา ลู่เหริน นางเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เมื่อเห็นสาวใช้ออกมาจากในห้อง หยินเยี่ยก็รีบเรียกตัวมาถามทันที พระชายากล่าวว่าหิวแล้วเพคะ หิวอย่างนั้นหรือ ข้าเข้าไปข้างในได้หรือไม่ อา หม่อมฉันคิดว่าไม่เหมาะนะเพคะ สาวใช้อาวุโสส่ายหน้า ตอนนี้ในห้องเตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว เหลือแค่รอให้พระชายาคลอดเท่านั้น ท่าทางรอคลอดก็จัดเอาไว้หมดแล้ว ขออภัยเพคะท่านอ๋อง หม่อมฉันจะไปเร่งห้องครัวให้ทำอาหารเที่ยงก่อนแล้วเพคะ อืม ไปเถอะ อีกเจ็ดถึงแปดชั่วยามเลยอย่างนั้นหรือ แล้วระหว่างนี้จะมีอะไรที่เขาทำได้บ้างหรือไม่ อะไรจะหิวขนาดนั้น ตั้งแต่กลับมาถึงจวนอ๋อง หยินเยี่ยก็นั่งเฝ้าที่หน้าห้องคลอดมาโดยตลอด ตอนแรกคิดว่าจะเอาหนังสือมาอ่าน แต่พอเริ่มอ่านกลับอ่านไม่รู้เรื่องสักนิด สิ่งที่เขาเฝ้าสังเกตเห็น มีแต่สาวใช้ที่ผลัดกันขนอาหารเข้าไปในห้องด้านใน แล้วก็ขนถ้วยชามเปล่าออกมาเท่านั้น นี่นางคิดจะกิน จนไปดันเด็กในท้องออกมาเลยหรืออย่างไรกัน น้ำแกงโสมมาแล้วเจ้าค่ะ เซียงเซียวถือถ้วยใส่น้ำแกงตุ๋นโสมเข้าไปในห้องด้านใน พระชายาน้ำคร่ำแตกแล้ว เจ้าไปต้มน้ำร้อนมารอไว้ เสียงสั่งการของหมอตำแยสูงวัยดังลอดออกมาจากห้องด้านใน น้ำคร่ำแตก น้ำคร่ำแตกคืออะไร หยินเยี่ยหันไปถามพ่อบ้านที่รอรับใช้อยู่ข้างๆอย่างตื่นๆ กระ กระหม่อมก็ไม่ทราบพะยะค่ะ พ่อบ้านประจำจวนส่ายหน้าไปมา เขาไม่เคยมีฮูหยิน และไม่ใช่หมอตำแย จะไปรู้ได้อย่างไรว่าน้ำคร่ำคืออะไร เซียงเซียว นางเป็นอย่างไรบ้าง ท่านอ๋องหนุ่ม ดักถามเอากับสาวใช้ประจำตัวของพระชายา พระชายา เอ่อ พระชายา เซียงเซียว พยายามนึกคำที่จะมาอธิบาย พระชายา ตัวเปียกเพคะ ตัวเปียกอย่างนั้นหรือ เขาถามกลับด้วยความไม่เข้าใจ ท่านอ๋อง หม่อมฉันต้องไปต้มน้ำร้อนเพคะ สาวใช้เด็กหลุกหลิกอยู่ไม่สุข อยากจะไปต้มน้ำร้อนให้คนในห้อง แต่ก็ไม่อยากทำตัวไม่มีมารยาทต่อหน้าท่านอ๋อง ไปเถอะไปเถอะ ถ้ารีบก็ไม่ต้องสนใจข้า ไปได้เลยไปได้เลย หยินเยี่ยพยักหน้าอนุญาต น้ำคร่ำแตกแล้วอย่างไร เมื่อไหร่ลูกของเขาจะคลอด จะเป็นบุตรชายหรือว่าบุตรสาว จะได้อยู่ในเมืองหลวงต่อ หรือจะต้องออกเดินทาง เขาตื่นเต้นไปหมดแล้ว ลู่หรัน ตอนนี้นางเป็นอย่างไรบ้าง พระชายาปวดท้องมาก หมอตำแยบอกว่าใกล้คลอดแล้วเพคะ สาวใช้อาวุโสรายงานเสร็จ ก็ไม่อยู่รอต่อ นางรีบเดินไปในห้องครัวทันที พวกเจ้าที่ว่างอยู่ รีบต้มน้ำร้อนเสีย เสียงตะโกนของนางดังก้องไปทั่วจวน นางปวดท้องมากหรือ ข้าควรจะทำอย่างไรดี ท่านอ๋องพะยะค่ะ นี่ก็ใกล้มื้อเย็นแล้ว อย่างไร กินอะไรรองท้องเสียก่อนดีหรือไม่พะยะค่ะ พ่อบ้านถามเจ้านายด้วยความเป็นห่วง มื้อเที่ยงก็ไม่ยอมกิน มื้อเย็นถ้าไม่ยอมกินอีก จะไม่ดีต่อสุขภาพ ข้าไม่หิว รอนางคลอดก่อน ไข่ตุ๋นมาแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้คนหนึ่ง ถือถ้วยกระเบื้องใส่ไข่ตุ๋นเข้าไปในห้องด้านใน พระชายาเจ็บท้องคลอด แต่ก็ยังกินอยู่ตลอดเลยนะพะยะค่ะ พ่อบ้านพยายามเกลี้ยกล่อม ท่านอ๋องก็น่าจะกินอะไรบ้างนะพะยะค่ะ <sighs> ให้พ่อครัวทำไข่ตุ๋นมาให้ข้าก็แล้วกัน หยินเย่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ ฮาวาเฉิน เข้าไปไม่ได้นะพะยะค่ะ ตงซูรีบดึงแขนเสื้อท่านอ๋องอย่างเสียมารยาท เข้าไปไม่ได้นะพะยะค่ะท่านอ๋อง พ่อบ้านที่ได้ยินเสียงร้องก็รีบกลับมาห้ามเจ้านายอีกคน ข้าไม่ได้จะเข้าไป แค่ลุกจากเก้าอี้เท่านั้น หยินเย่ดึงแขนของตัวเองออกจากอีกฝ่าย เขาก็แค่ตกใจจนลุกจากที่นั่งเท่านั้นเอง ขออภัยพะยะค่ะ ตงซูก้มศีรษะสำนึกผิด ไข่ตุ๋นข้าล่ะ กระหม่อมจะไปให้พ่อครัวทำให้เดี๋ยวนี้พะยะค่ะ พ่อบ้านก้มศีรษะรับคำแล้วออกเดินทางไปห้องครัวอีกครั้ง พระชายา อย่าเพิ่งเบ่งเพคะ อดทนไว้อีกหน่อยเพคะ หมอตำแยตะโกนห้ามคนบนเตียง เจ็บเจ็บเจ็บ ฮาวาเฉินร้องโอดครวญ นางปวดท้องจะแย่แล้ว ยังไม่ให้เบ่งอีกหรือ พระชายาเตรียมตัวเบ่งตามเสียงของหม่อมฉันนะเพคะ เมื่อเห็นว่าน่าจะใกล้คลอดแล้ว หมอตำแยประสบการณ์สูง ก็พร้อมที่จะให้สัญญาณ เออ พระชายาสาวพยักหน้าตาม เบ่ง ฮาวาเฉิน เกร็งหน้าท้องเบ่งสุดแรง นอกจากความเจ็บปวดแล้ว ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เบ่ง ทิ้งระยะสักพัก หมอตำแยก็ตะโกนสั่งอีกครั้งหนึ่ง ฮาวาเฉินก็ทำตามที่อีกฝ่ายบอก ครั้งนี้นางรู้สึกถึงบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่องท้อง เบ่งเพคะ เบ่งครั้งที่สาม หมอตำแยก็เริ่มเห็นศีรษะและใบหน้าของทารกที่โผล่ออกมา นางรีบเข้าไปนั่งอยู่ระหว่างขาของพระชายา สองมือประคองด้วยความระมัดระวัง อีกครั้งนะเพคะ รอหม่อมฉันนะเพคะ เบ่งเพคะ ครั้งนี้ฮาวาเฉินหลับตากัดฟันแน่น แล้วเบ่งสุดแรง นางไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนในชีวิต หลังจากความเจ็บปวดพุ่งถึงขีดสุด ก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไปจากร่างกาย คลอดแล้ว คลอดแล้วเพคะ แง แง เมื่อได้รับอากาศบริสุทธิ์ ทารกตัวน้อยก็เปล่งเสียงร้องสุดแรง ชายหรือหญิง ฮาวาเฉินหายใจหอบ รู้สึกเหนื่อยจนยกตัวแทบไม่ขึ้น ชายหรือหญิง พระชายาสาวถามสาวใช้ที่มาช่วยจัดท่าทางด้วยความเหนื่อยอ่อน ชายหรือหญิง เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้อง หยินเยี่ยก็คาดคั้นเอาคำตอบกับพ่อบ้านที่อยู่ข้างๆ กระหม่อมไม่ทราบพะยะค่ะ พ่อบ้านสูงวัยส่ายหน้า เขาก็อยู่ตรงนี้ จะไปรู้ได้อย่างไรว่าชายหรือหญิง ยินดีด้วยเพคะท่านอ๋อง ลู่เหรินอุ้มห่อผ้าสีแดงออกมาจากในห้อง แล้วส่งให้เจ้านายตรงหน้า ก่อนย่อตัวลงต่ำ เป็นบุตร เป็นบุตรชาย ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ทันที่อีกฝ่ายจะบอก ท่านอ๋องหนุ่มก็เปิดผ้าที่ปิดบังช่วงล่างของบุตรชายออก เพื่อดูด้วยตัวเอง การที่จู่ๆก็มีคนมาสัมผัสตัวทำเอาเด็กทารกร้องไห้จ้า <laughs> เป็นบุตรชาย เป็นบุตรชายจริงๆ หยินเยี่ยหัวเราะด้วยความดีใจก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาจากดวงตา เป็นบุตรชายจริงๆเสียด้วย เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถ้าเป็นเช่นนี้ เขากับฮาวาเฉินก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้ว กระหม่อมยินดีด้วยพะยะค่ะ พ่อบ้านตงซูกับหมาเต๋อต่างก็ย่อตัวทำความเคารพอย่างนอบน้อม ลุกขึ้นเถอะ ขอบใจพวกเจ้าทุกคน หยินเยี่ยห่อตัวบุตรชายกลับให้เป็นเช่นเดิม เขย่าแขนเพื่อกล่อมให้หยุดร้อง ลู่เหริน ฮาวาเฉินเล่า พระชายาเหนื่อยอ่อนมาก ตอนนี้กำลังพักผ่อนเพคะ นางได้เห็นหน้าลูกแล้วหรือยัง ตอนนี้กำลังจัดเก็บของอยู่ หลังเก็บของทุกอย่างแล้ว พระองค์ก็จะเข้าไปดูแลพระชายาได้เพคะ ลู่เหรินตอบอย่างรู้ความ ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วครู่ ของทั้งหมดก็ถูกจัดเก็บอย่างเรียบร้อย เชิญท่านอ๋องเพคะ พ่อบ้าน จัดการทุกอย่างให้ด้วย หยินเยี่ยลูบทารกที่อยู่ในอ้อมแขนไปมา รับทราบพะยะค่ะ หลังจากสั่งการเสร็จ ท่านอ๋องหนุ่มก็อุ้มเอาบุตรชาย เดินเข้าไปด้านในโดยไม่สนใจอะไรอีก ท่านหยินเยี่ย ฮาวาเฉิน นอนราบอยู่บนเตียงในห้องคลอด ตลอดหนึ่งเดือนถัดจากนี้ นางจะต้องอยู่ไฟในห้องนี้ไม่ออกไปไหน เป็นบุตรชาย นางตอบสามีเสียงเบา ข้ารู้แล้ว หยินเยี่ยพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มีรอยยิ้มประดับบนใบหน้า ในอ้อมแขนของเขา มีห่อผ้าสีแดงอยู่ เมื่อเขาเอียงแขน ก็เห็นใบหน้าขาวๆ มีดวงตา มีจมูก มีปาก แต่ละส่วนดูเล็กๆน่ารักไปทุกส่วน เขาน่ารักเหลือเกิน พระชายาสาวถอนหายใจ เมื่อครู่ ข้ารู้สึกเจ็บที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว แต่ก็คุ้มค่ายิ่งนัก นั่นสิ คุ้มค่ายิ่งนัก ท่านอ๋องหนุ่มเห็นด้วยกับพระชายา เจ้าจะให้เขากินนมเจ้าหรือไม่ ถ้าไม่ ข้าก็เตรียมแม่นมเอาไว้ให้เขาแล้ว ให้สิ ท่านเคยบอกว่า ลูกเป็นของเจ้า เจ้าเลี้ยงได้คนเดียว หยินเยี่ยต่อคำนาง ข้าจำได้ เจ้านอนพักก่อนเถอะ ข้าจะดูเขาให้ อืม ฮาวาเฉินพยักหน้า ก่อนจะหลับตาลง และหลับลึกไปในทันที ท่านหยินเยี่ย ฮาวาเฉินส่งเสียงอ่อย อุ้มบุตรชายในมืออย่างเก้ๆกังๆ หืม มีอะไรหรือ หยินเยี่ยถามกับยิ้มยิ้ม ใช้นิ้วเขี่ยไปที่ข้างแก้มบุตรชาย พอเขาอ้าปากเล็กน้อย ก็เอานิ้วแหย่เข้าไปใกล้ เจ้าดูสิ ท่าทางเขาจะหิวแล้วนะ ท่านอ๋องหนุ่มหัวเราะเสียงดัง เมื่อเห็นทารกน้อย ดูดนิ้วของเขาดังจวบจวบ คือ ถ้ารู้ว่าลูกหิวก็ออกไปสิ นางจะได้ให้นมลูก ฮาวาเฉินนึกโอดครวญอยู่ในใจ แต่ก็รู้ดีว่าสามีจะตอบกลับมาเช่นไร เขาถึงขั้นให้สาวใช้ที่ดูแลนางเมื่อครู่ออกไปจนหมดเลยทีเดียว ข้าต้องถอดเสื้อ ก็ถอดสิ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความขบขัน สายตาเป็นประกาย เฝ้ารอดูว่าพระชายาจะทำอย่างไรต่อ ท่านต้องดูข้าให้นมลูกให้ได้ใช่หรือไม่ นางอุตส่าห์เลี่ยงมาได้ตั้งหลายวัน แต่ดูท่า วันนี้ถ้าไม่ได้เห็น เขาก็คงจะไม่ยอมไปไหนแน่ๆ ข้าเห็นหน้าอกเจ้าจนเบื่อแล้ว ไม่ต้องกังวลไป ยังไม่ทันได้หยอกล้อพระชายา บุตรชายก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังเสียก่อน แต่นั่นก็ยิ่งเข้าทางเข้าไปใหญ่ เขาหิวแล้ว เจ้าจะทำใจแข็งได้อยู่หรือ ถ้าเจ้าไม่ถอดเอง ข้าจะถอดให้แล้วนะ ไม่ต้อง ข้าถอดเองได้ ในที่สุด ฮาวาเฉินก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกครั้ง แค่ได้ยินลูกร้อง น้ำนมนางก็ไหลออกมาแล้ว แล้วจะทนไม่ให้นมเขาได้อย่างไร เขาช่างน่าอิจฉานัก หยินเยี่ยนั่งเท้าคาง มองดูบุตรชายดูดนมจากอกมารดา ตอนแรกเขาก็คิดนอกลู่นอกทางอยู่บ้าง แต่พอได้เห็นบุตรชายดูดนมจากอกมารดาแล้ว เขาก็รู้สึกหัวใจพองโต ทำไมหรือ แค่ได้ดูดนมนาง ต้องอิจฉาด้วยหรือ ไม่ใช่ว่าเขาก็ชอบทำอยู่บ่อยๆหรอกหรือ เจ้าคิดอะไรของเจ้า ข้าหมายความว่า การที่เขาได้ถูกเลี้ยงดูโดยเจ้าต่างหาก ที่น่าอิจฉา ได้รับความรักจากมารดาอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียว อ๋อ ฮาวาเฉินพยักหน้าเข้าใจ เจ้าแข็งแรงเมื่อไหร่ เราค่อยมีลูกกันอีกสักคนดีหรือไม่ ให้เขาได้มีเพื่อนเล่น มีพี่น้องที่ไว้ใจกันได้ อย่างเต็มหัวใจ หยินเยี่ยถามพระชายายิ้มยิ้ม ข้าเองก็อยากมีลูกอีกสักคนเหมือนกัน ฮาวาเฉินยิ้มหวานตอบสามี บุตรชายคนแรกของผิงอ๋องหยินเยี่ย เกิดกับชายารองฮวาเฉิน ชื่อหวงซื่อหลี่ ซื่อหลี่ อายุสามเดือน กลางดึกคืนหนึ่ง หยินเยี่ยรู้สึกว่าคนในอ้อมแขนขยับตัว และนั่นทำให้เขาตื่นตามไปด้วย ฮวาเฉิน มีอะไรหรือ เขาถามนางด้วยน้ำเสียงงัวเงีย หลี่เอ๋อตื่นแล้ว ฮวาเฉินมองไปทางประตูห้องนอน แล้วก็คิดจะขยับตัวลงจากเตียง ช้าก่อน ข้ายังไม่ได้ยินเสียงลูกร้องเลย หยินเยี่ยห้ามพระชายาเอาไว้ ถ้าซื่อหลี่ตื่นจริง เขาจะต้องร้องไห้ปลุกสาวใช้ที่อยู่ดูแลแล้ว แต่เขาตื่นแล้วจริงๆนะ นางโต้กลับ ฮวาเฉิน เจ้าไม่ได้ยินลูกร้อง แต่เจ้ารู้ว่าเขาตื่นแล้วอย่างนั้นหรือ ท่านอ๋องหนุ่มหรี่ตาถามพระชายา ใช่ พระชายาสาวยืนยัน เขาจะห้ามนางอีกนานหรือไม่ ถ้าเขาตื่นก็ต้องมีเสียงร้องสิ หยินเยี่ยพยายามห้ามพระชายาอีกครั้ง เสียงเด็กร้องดังขึ้นจากห้องข้างๆ หลี่เอ๋อตื่นแล้ว ฮวาเฉินพูดย้ำอีกครั้ง และครั้งนี้เขาก็ไม่มีเหตุผลจะห้ามนางแล้วด้วย หยินเยี่ยถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะปล่อยให้พระชายาลงจากเตียงไป ซื่อหลี่คุณอายุหกเดือน อะ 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 โอ๊ย น่ารักเหลือเกิน หวีหลงแตะหน้าอกของตัวเอง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงพ่ายแพ้ นั่นสิ น่ารักเหลือเกิน หวีหลินที่ยืนดูอยู่ข้างๆ ก็ใช้น้ำเสียงเช่นเดียวกัน หน้าตาเหมือนหยินเยี่ยตอนเด็กๆไม่มีผิด หวีหลงแสดงความคิดเห็น แต่จมูกนี้ได้แม่มาชัดๆ จมูกของขุนนางแซ่หัว หวีหลินขมวดคิ้ว แล้วพูดออกมาอย่างรับไม่ได้ แอะ ซื่อหลี่ในตอนนี้ต่างก็เป็นที่รักของพี่สาวและบิดา ทารกน้อย ขยับปากส่งเสียงอ้อแอ้ ดวงตากลมโต มองคนโน้นทีคนนี้ที ด้วยความสนอกสนใจ แอะ แอะ ฮวาเฉิน เจ้าน่าจะพาเขาไปให้พี่หญิงใหญ่ดูสักหน่อยนะ อีหลงแนะนำ ถ้าพาไป ขากลับต้องได้สวมกำไลเงินกระพวนทองออกมาอย่างแน่นอน ข้าก็คิดว่าจะพาเขาเข้าวังอยู่เหมือนกัน แต่ท่านหยินเยี่ยบอกว่ารอให้เขาหย่านมก่อนแล้วค่อยพาเขาไป ฮวาเฉินนั่งให้เซียงเซียวนวดบ่าและคอของตัวเองอยู่ที่ต่างตัวข้างๆ เหตุใดต้องรอให้เขาหย่านมก่อนหรือ หวีหลินถามด้วยความสงสัย เพราะข้าให้นมลูกเอง เขาไม่อยากให้ข้าไปถอดเสื้อผ้าในวัง คงจะกลัวว่านางจะไม่สะดวกกระมัง อ๋อ หวีหลงพยักหน้ารับรู้ พรุ่งนี้ข้าจะเข้าวังไปบอกพี่หญิงใหญ่เสียหน่อย ว่าหลานชายคนเล็กของเราน่ารักขนาดไหน แล้วเชื่อนางเถอะว่าจะต้องมีคำสั่ง ไม่สิ อาจจะออกเป็นราชโองการมาตามตัวฮวาเฉิน กับซื่อหลี่เข้าวังอย่างแน่นอน แอะ แอะ เฮ้อ น่ารักเหลือเกิน หวีหลงถอนหายใจอีกครั้งอย่างอดไม่ได้ ซื่อหลี่อายุเก้าเดือน ฮวาเฉิน ทำไมเจ้าลงไปนั่งบนพื้น หลังกลับจากทำงานในวัง หยินเยี่ยก็เดินมาหาพระชายาที่ห้องทำงานตามปกติ ก่อนจะพบว่าแทนที่นางจะนั่งบนตั่ง กลับไปนั่งอยู่ที่พื้นแทน อา ข้าเล่นกับหลี่เอ๋อ ฮวาเฉินตอบกลับด้วยความเก้อเขิน คานเล่นกับหลี่เอ๋อ นางพูดต่อเสียงเบา ถ้าจะคานบนพื้น ก็ให้คนมาปูผ้าเสียหน่อยไม่ดีกว่าหรือ มีหน้าพักหลังๆ เขาถึงสังเกตเห็นรอยเปื้อนแถวหัวเข่าที่ชุดของนางอยู่เรื่อย ว่าอย่างไรซื่อหลี่ ท่านอ๋องหนุ่มเอ่ยถามบุตรชายที่คานมาเกาะขาของตัวเอง ป้อ ป้อ เด็กชายขยุ้มชุดของบิดาแน่น แล้วก็ใช้มันช่วยในการดึงตัวเองขึ้น หยินเยี่ยยืนนิ่ง ส่วนฮาวาเฉินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาจะยืนแล้ว ท่านอยู่นิ่งๆนะ ป้อ ดวงตาของเขาใสแจ๋ว สีหน้าของเขามาดมั่น หลังจากออกแรงอยู่พักหนึ่ง ซื่อหลี่ก็ยืนได้ด้วยขาของตนเอง เมื่อยืนได้แล้ว เขาก็มองสำรวจทิวทัศน์ใหม่ในระดับสายตาของตัวเอง ซื่อหลี่ เก่งมาก ท่านอ๋องหนุ่มย่อตัวลงมาแล้วเอ่ยชม แต่ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย และน้ำเสียงที่ราบเรียบเป็นโทนเดียวของเขานั้น ทำให้ แง่แง่ นึกไม่ถึงว่าพอเห็นหน้าบิดาชัดๆ แล้วเด็กชายกลับร้องไห้เสียงดังออกมาแทน แม่ แง่ ท่านแม่ เขาร้องไห้เรียกหามารดาเสียงดัง ทั้งยังฟังได้ชัดเจนอีกด้วย หลี่เอ๋อ แม่อยู่ทางนี้ ฮาวาเฉินร้องเรียกบุตรชายด้วยน้ำเสียงขบขัน ท่านแม่ ซื่อหลี่ปล่อยขาคนตรงหน้า งอเข่านั่งลงกับพื้น ก่อนคลานกลับไปหามารดาอย่างรวดเร็ว ราวกับหนีอะไรบางอย่าง เสียงกระพวนทองที่ข้อเท้า ส่งเสียงกรุ้งกริ้งไม่หยุด ท่านแม่ เมื่อคลานมาถึงตักของมารดา เขาก็ใช้ตัวของนางในการพยุงตัวลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ท่านแม่ หลังจากที่อ้อมกอดของมารดาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยมากขึ้น น้ำเสียงของเขาก็ฟังดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด หลี่เอ๋อเป็นอะไรไป กลัวท่านพ่อหรือ <laughs> พระชายาสาวพูดแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ ไม่กลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ นางรีบปลอบบุตรชาย ท่านแม่ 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 เมื่อถูกจับตรงโน้นทีตรงนี้ที เด็กชายก็หัวเราะเสียงดัง ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปโดยสิ้นเชิง พระชายาเพคะ เซียงเซียวสะกิดแขนเจ้านายของตัวเอง ท่านอ๋องดูเหมือนจะยืนนิ่งอยู่เช่นนั้น มานานแล้วนะเพคะ หลังจากที่บุตรชายคลานหนี หยินเยี่ยก็ลุกยืนนิ่ง ในหัวครุ่นคิดว่าเมื่อครู่ตัวเองทำอะไรผิดไปกันแน่ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ